โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ เอส จี แปดสิบหก นะวันนี้จะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เกมนะครับ วันนี้เราก็จะมีอ่าแขกรับเชิญนะครับ ขอเสียงหน่อยครับผม
<laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็มาอยู่กับแอดไอซ์อีกแล้วหลังจากห่างหายกันไปนาน
ใช่โอ้นานมากเลยโหกลับมา cast อีกทีนี่เขินเลยนะพูดไม่ค่อยออก
ใช่
<laughs> โอเคนะครับ ก็แอดไอนี้จะไม่ได้ใส่ skin ตัวเองนะ เพราะ skin เขาจะอยู่เครื่องเก่าเขาก็เลยมาใน skin ฝรั่งนะครับ หัวเหลือง โอเค สายเหลืองได้ไหมอะ
ไม่ใช่ เป็น โอ้ย เป็น farmer ค่ะ
เป็น farmer farmer อย่างนี้เหรอ
เป็นจอนค่ะ จอนชาวไร่
จอนชาวไร่นะครับ โอเค เราไปเลือกห้องกันดีฝ่า นี่ไง เอ้ามาแล้ว ไม่รอเลย มายัง
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
ไหนอะ ไหน
นั่นไง เห็นหัวฟ้าฟ้ายืนอยู่น่ะ
ไหน อ๋อ นู่น อ๋อ โอเค นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ skin นี้มาเล่นนานแล้ว คือเขา คือจะ cast กับไอ้ไงก็เลยใส่ skin ที่มันสุภาพสุภาพแบบต้อนรับสาวอะไรเงี้ย
ใส่สูทอะไรอย่างนี้
ใช่ปกติจะใส่ skin สงกรานต์เพราะมันจะมองเห็นได้ง่าย มันจะเป็นสีชมพูอะไรเงี้ย <laughs> มันจะเด่น
โดดเด่น
ใช่ <laughs> โอเค อีกกี่นาทีวะเนี่ย สองนาทีครึ่งโหรีบเข้าเกินแล้ว ต้องรอนาน
คือเซิร์ฟนี้นี่ไม่ได้เข้านานนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย
ใช่ ก็ตั้งแต่อัปเดตเวอร์ชันแล้วก็ตั้งแต่ที่ ตั้งแต่ไอซื้อคอมแล้วไอก็ไม่แตะ Minecraft ในมือถือเลย
<laughs> ช่วงนี้ก็ติด จี ที เอ วี ค่ะ ใครเล่นอยู่ก็เจอกันก็ทักได้นะคะ
<laughs> อ๋อ อิจฉาเบาๆ อิจฉาคนมีคอม
เล่น จี ที เอ ในโทรศัพท์ <laughs>
ช่วงนี้เกมก็ไม่ค่อยได้เล่นไมค์คง Minecraft เนี่ยไม่ได้ไม่ค่อยเล่นเลย ก็จะติดเรียนแล้วก็ติดงานด้วย กลับมาจากโรงเรียนนี่แหละ เวลาหกโมงกว่าๆนะครับ ก็จะมีเวลาพักวันละชั่วโมง แล้วก็ไปทำงานเลิกงานสามสี่ทุ่มนะฮะ มันก็ มันก็เหนื่อยแหละ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยช่วงนี้
เหนื่อยวันนี้สบายวันหน้าค่ะ สู้ๆ
ใช่ เยี่ยมทำไมคนน้อยจังเลยวะ คน
อื
เรียนพิเศษกันยังไงวะเนี่ย
ม
ยังไม่เลิกเรียนเลย โอเค อีกหนึ่งนาที จะเริ่มแล้ว ช่วงนี้ไอเป็นไงบ้างอะเรื่องเรียน
ก็เรียนก็โอเคค่ะ ก็ไปได้สวยเลย แล้วก็ ก็ไม่ได้มีอะไรทำมากมายเกมก็ไม่ค่อยได้เล่น Minecraft อะไรอย่างนี้ แต่ว่ากลุ่มนี่ก็ดูแลอยู่
อ๋อ
<laughs> ดู คือส่องอยู่ทุกวัน
ใช่ ถ้าใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็สามารถเข้ามากันได้นะ ในกลุ่ม Minecraft Pocket Edition Thailand นะ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ในกลุ่มนี้นะฮะ จะมีแอดมินสี่คนดูแลอยู่นะครับ ก็เข้ามากันได้นะฮะ โอเค Are you ready? เริ่มยังเนี่ย โอเค เริ่มแล้วครับ วิ่ง ไอ วิ่ง วิ่ง
วิ่ง
วิ่งเอ
เอวิ่ง
เอวิ่งอื้อหือทันไหมทันไหมโอ้โห
เฮ้ยไม่ทันอีกแล้ว
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่
เช่นเดิมเลย
ฮึบ
มันเป็น
อื้อหือ
จังซี่
มันเป็นเหมือนเรื่องปกติที่เราไม่ค่อยทันคนอื่นเขานะ
ใช่
โอเค
จะเล่นตอนไหนจะกลับมาเล่นหรืออะไรก็ไม่ค่อยทัน
<laughs>
แต่ว่าเนี่ยดีได้
เฮ้ยเรา เราได้นี่มาว่ะ
ขวานมา
เราได้ ได้ เอ้า โอ้ เซนเซอร์ แป๊บนึง โอ้ ติดเซนเซอร์ โอ้ โอ้ โอเค เราได้ดาบเหล็กว่ะ
เฮ้ย
เอ้า
อย่าอย่าใครจะฟัน
เอ้า อะไรวะเนี่ย โอ้ย บั๊ก โอ้ย โอเค ไปหาของกันดีกว่าไอ้
ไปเถอะ
follow me yeah
นู่นข้างบนมีหีบอยู่แน่
โอเค ในแมปนี้ยังไม่เคยชนะ หรือว่าเคยวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แมปนี้กว้างนะ ในแมปเนี้ย กล่องเยอะด้วย
ดูท่าทางเขากว้างกว้างมากเลยแหละ
เชี่ยโห มีคนเยอะเลยเว้ย จะไปทางไหนก็เจอแต่คน
ไงหีบ
นี่ไงเจอแล้ว
โอ้โห
ถึงก่อน ได้เปรียบจ้า ปุ๊บ ไม่แบ่งใครด้วย <laughs> เอาไอ้
ตอนนี้นี่ใส่ใส่ชุดใส่อะไรมันจะหลุดไหมเนี่ย
อืม มันก็มีโอกาสนะฮะ แต่ว่าถ้าเน็ตแรงก็มีปัญหา ปึ๊บ ผม diamond เชเต้
อืม ดากี้ มีบริการดติดตาม
เย้ diamond มีใครเนี่ย แบ็คล็อกเก็ต อือหือ โอเค ใส่เสื้อ ใส่หมวก ใส่รองเท้า เยี่ยม แล้วก็ดาบมา โอเค เอา
รู้สึกคนเงียบเหงาจัง
อืม ใช่ ช่วงนี้รู้สึกคนจะเงียบเหงา ทั้งที่วันนี้เป็นวันศุกร์แท้ๆ
ใช่
แหม
เอ้า เขาอาจจะไปฉลองค่ะ กลับบ้านช้า
ฉลอง ฉลองวันศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์ เย่ โอเค ไอไปไหนเนี่ย รอด้วย
มาเก็บของตรงนี้
โอ้แมปใหญ่มาก เอาขึ้นไปข้างบนดิ อื้อหือ ยิ่งใหญ่เว้ย น่าจะมีเซิร์ฟไทยอย่างนี้บ้างนะ จะได้เล่นเล่นแบบลื่นๆ
ใช่เลย
โอ้สองกล่อง
โอ้ตอนนี้นี่มีสามผู้พิทักษ์ค่ะกำลังเดิน
สามผู้พิทักษ์เลยเหรอ
ตามล่า
ไหนอะ
นี่ไง สามคนพอดี
อ๋อ สามคน ไอ้มาสามคน
อุ๊ย ข้างล่างมีคน
ไปเลยไหม
จัดนะคะรออะไร
จัดเลยใช่ไหม จัดไปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นคนไทยปะเนี่ย
คนไทยก็ฆ่าฮะ
เฮ้ย
<laughs> อย่าบอก
ทีเฮด
โอ้ยมีสองคนว่ะ เอาไงฮะ ไอเอาไง เราเชื่อ
ลุยดิ
ลุยเลยเหรอ
ลุย
ใจเย็นไอใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็น ใจเย็นไอโอ้โห โทษ โทษไอโทษ อือหือ อือหือ โย่แมน โอ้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 
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โอ้จะตายแล้ว จะตายแล้วครับ จะตายแล้วครับ แป๊บหนึ่ง
เวนเวน
โอ้โห รู้สึกจะไม่ไหว
เฮ้ยทำไมเราตีก่อนแล้วเรารู้สึกเสียเปรียบวะ
อันนี้
จะตายแล้ว
เอาไอ
เวนกรรม
ไอเรียบร้อยแล้ว โอ้ย อาหารไม่มีอุ้ยอื้อหือ
เอสมอเล่แล้วค่ะ ขึ้นสวรรค์
แป๊บหนึ่งครับ เอื้อ อ่า เอ้ย รู้สึกไม่ได้เล่นนานก็ยังคงกากเหมือนเดิมนะฮะ
เรานี่กากกว่าเดิมอีก
เราไม่ค่อยเก่งเรื่อง พี วี พี อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาเพื่อความสนุก เราอย่าไปเครียด ไป อีกรอบครับ อาเกน
เล่นเกมนี่อย่าซีเรียสนะคะ เล่นแบบสนุกสนุกคลายเครียด
ใช่ แอนเมาส์นี่มัน อย่าเข้าดีกว่า เพราะมันไอ้นั่นอ่ะ อืม ลองเข้าดูดิ
คน
อ๋อ แอนเมาส์อันนี้ โอเค
ที่
เข้าได้ เข้าได้ อ่า อยู่ข้างกันด้วย
แอนมอลนี่คือเราเป็นมดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เราจะแบบจำลองตัวว่าเราเป็นมดอยู่ในที่ที่แบบใหญ่ๆอ่ะ มัน เราจะเหมือนโดนย่อตัวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ดูดิ มีหญ้า มีอะไร
เนี่ยต้นหญ้านี่อย่างกับต้นไม้ <laughs> แล้ว แล้วตึกนี่แบบ อื้อหือ เสียดฟ้า แบบเราย่อตัว
จำลองชีวิตนะคะ ถ้าเกิดดากี้มาเป็นมด
<laughs> เราก็จะโดนไอเหยียบตาย
เหยียบอะไร
<laughs> เหยียบมดไง หรือไม่ก็โดน ดี ดี ที ตาย ยาฆ่ามด <laughs> อีกหนึ่งนาที รู้สึกคนไม่ค่อยคึกคักเลยนะช่วงนี้ อืม ไม่เป็นไร ไม่วุ่นวายดิ ฮัลโหล
ช่วงนี้คนขยันเรียนค่ะ
ใช่เหรอ
ตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือ
เออ ช่วงนี้ใกล้สอบด้วยแหละ เออ ใช่
ใช่
เนี่ยสอบ สอบตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันจันทร์สอบฟิสิกส์ วันอังคารสอบ สอบอะไรวะ สอบคณิต วันพุธสอบภาษาไทย เอ้ย ไม่ใช่ วันพุธสอบอะไรวะลืม แล้ววันพฤหัสพฤหัสเมื่อวานสอบภาษาไทย แล้ววันนี้ก็สอบศิลปะ <laughs> สอบทั้งอาทิตย์ อือหือ
สอบ สอบแล้วคือมามาเล่นเกมเพื่อติวใช่ไหม
ใช่ มาติวในเกมโอ้ยไม่ใช่ มันจะติวยังไงฮะ
ไอ้ยติวได้ฟิสิกส์อะไรไง
ในเกมมันไม่ มันไม่มีสูตรนะ <laughs> มันไม่มีในเกม
มี
เอ้ย
แบบเสมือนจริง
จึ๊บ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  อื้อหือ
อือหือ ไม่ทันใคร
ไม่ทันเลยครับ จะบ้าตาย ปึ๊บ อื้อหือ กล่องนี้ไม่มีใครเอา ช่างดียิ่งนัก โอเค ฮึบ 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 เสื้อ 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 ลืมใส่ อ่า โอเค ไอซ์อยู่ไหนเอ่ย ไอซ์ ไอซ์ ไอซ์ไอซ์
นี่ข้างหลัง
โอเค ไป ไปกันดีกว่า น่ะ มันเริ่มตีกันได้แล้วเนี่ย โอเค
ไหนมีใครตามมาป่ะเนี่ยโอ้ยไม่มี
let's go แมปนี้ยังไม่เคยชนะเลย ไม่รู้ทำไมนะ ไม่ตายก่อนก็แบบ <laughs> หาของไม่ค่อยได้แมปเนี้ย อืม ไอตามมาอยู่ไหมเนี่ย
อุ้ยเจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้วเดี๋ยวตามตามอยู่
เจอแล้วเหรอ โอเค ปึ๊บ เราจะลองขึ้นมาข้างบนดูสิ
อืมในกล่องมีธนู
แล้วมีลูกป่ะครับ
ไม่มี <laughs> ใช้ธนูฟาด
<laughs> ธนูไม่มีลูกยิงถูกก็ไม่ตาย อ๋อ มาข้างบนไอ อ๋อ ลองขึ้นมา ชึบ มีไก่ ดาบ โอเค ก็ใช้ได้ มายัง มาได้ไหม นั่นแหละ โอ้โห เอ้า ไม่เจ็บเฉย เชดเด้บัก โอ้โห หล่นจากที่สูง
เป็นมดไงถึก
อ๋อ
หล่นจากที่สูงก็ไม่เป็นไร
โอเคฮะ หลักการ
มันเกี่ยวไหมเนี่ย
มีเหตุผล
นั่นไงหลักการฟิสิกส์ล้วน
<laughs> ฟิสิกส์เหรอ
ๆการในนี่ไงอะไรอะมดมันน้ำหนักมันน้ำหนักเบา
อ๋อ แบบว่ามันก็จะมีแรงต้านอากาศ
ใช่ ใช่
อ๋อ โอเค โอเคครับ หลักการนี้ โอเคครับ ผมจะเชื่อฮะ
ค่ะต้องเชื่อ
ต้องเชื่อด้วย
ค่ะเป็น ไอ้นี่นัก <laughs> นักฟิสิกส์
โอเคครับ
ไม่ใช่ละ
โอเค คุณครูไอซ์ฮะ ผมเชื่อครูครับ ผมรู้ครูเรียนมา อ๋อ มีกล่องด้วย บอกแล้ว ในกล่องมีอะไรเอ่ย
มีแอปเอ้ยแครอทแครอท <laughs> จะเรียกแอปเปิล
ไปตักน้ำมากินดีกว่าไหม โอ้ย ไอ้ตรงนั้นมีกล่องนี่หว่า น่ะ ตรงข้างๆอ่ะ มันกล่องมันซ่อน <laughs> กล่องมันแอบ แน่อีแอบ
เดี๋ยวตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
มันเป็นเตียงเหรอ หรือมัน
เออ เดี๋ยวเราต้อง เออ ใช่ มันเป็นเตียง เป็นรูปเตียง
เตียง
เนี่ย
ใช่ เตียงยักษ์
<laughs> ไม่ใช่เตียงยักษ์ มันเป็นเตียงธรรมดา แต่เราตัวเล็กไง
<laughs> เตียง อ๋อ เออ เราเป็นมดค่ะ
แล้วกล่องยังไงวะ
คือมันมีคน
แบบ ถ้าคนนี้มันจะตัว อือหือยังกะยักษ์ ปึ๊บ มีขนมปังอ่ะ โอเค นอกนั้นก็กากา ปึ๊บ เอ้า ทีนี้เสือกเจ็บ ไอ้ลงมาปะ
แล้วช่วงนี้คนใช้มอสเยอะไหมเนี่ย
มีนะ เราเคยเจออยู่ คนใช้มอดวิ่งอย่างเร็วอ่ะ แบบ อือหือ วิ่งไม่ทันอ่ะ แล้วก็แบบ
ก็ยังมี
วิ่งหนีแล้วเขาก็วิ่งมาตุ่มตุ่มตาย
แล้วคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
แบบนี้มันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หากันยากนิดนึงนะ แล้วก็ค่อยไปวัดกันเดธแมทนะนะ แบบไปวัดกันเดธแมทเพียวๆเลย
เดธแมท เดธแมทนี่เราจะฆ่ากันไหม
ฆ่าแน่นอนครับ เพราะช่วงนี้จะไม่ไม่ไม่แบบเดิมละ แบบเดิมนี่คือจะชนะไปด้วยกันไง แต่นี่คือเราต้อง survival game ไง คือเราก็ต้องฆ่ากันไม่ว่าจะเป็น
ค่ะไม่มีการปราณี
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเรากับไอซ์ที่มาด้วยกันเนี่ย เราก็ต้องฆ่ากัน
ค่ะต้องฆ่า
ด้วย สุดฝี
เพื่อความอยู่รอด
สุดฝีมือด้วย แล้วไอซ์ไปไหนรอด้วย ไอซ์หลงทาง
กำลังมาหาของ
หลงทางกันละ เอ้า อ่านู่นนู่นนู่นเห็นละเห็นละเห็นละ โอ้เดินไม่รอเลยครับ
นี่ไง
ไม่รอเลย ไม่มีกางเกงเหรอ เรามีกางเกงเหล็กนะ
มีมีมี เจอเมื่อกี้พอดี เกงโซ่
โอเค เฮ้ย นั่นไงมีคนอยู่ ไป ลุมเลย ลุมเลย
ไปเลยจัดการ
ตรงกลาง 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 นั่นไง เขากำลังเปิดกล่องอยู่
ดากี้ จัดดิ
โอ้โหเขาขวานเพชร
หวานเพชรอ่ะ
อื้อหือ คิดว่ากลัว ขวานเพชร ขวานเพชรนี่ อื้อหือ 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 เอาบ่
นี่
เอาบ่เอาบ่
นี่
อุ้ย โทษ ไอ
นี่ อุ้ย
อุ้ยค้าง
ดากี้
อ้อ อ้อ อื้อหือ
เราจะตาย
โอ้ ไฟไหม้ เอาเกมหลุด เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ใครมา
โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมไฟไหม้
เดี๋ยว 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 โอ้ ตาย เอ้า อยู่ๆก็ไฟไหม้
ไฟไหม้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หวานเพชรบวกเหรอ
โห มันโปรปะ
อย่าเพิ่งเจ๊
มี มีขวานที่ฟันแล้วไฟไหม้ได้เหรอ
อย่าเพิ่งเจ๊ มีมีหวานบวก
จริงนะ
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เรากำลังวิ่งหนีอยู่
<laughs> เอาไม่ได้วิ่งไล่เหรอ
เอวิ่ง
ไหวไหม
เฮ้ย เจ๊อย่า
ไหวไหม
เจเอนเดอร์แมน เจเอนเดอร์แมน เจ๊
รอดูไอวาร์ปมาละ
อย่าฆ่า อย่าฆ่าหนู
<laughs>
เอาเจ๊
สวนกลับเลยสวนกลับเลย
เจ๊อยากกิน เจ๊อยากกินอาหาร
สวนกลับเลย สวนกลับ ไอ้ต้องสู้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มือโดนเซ็นเซอร์อีกแล้ว
เฮ้ยไม่รอด ดูดูท่าทางไม่รอด
อ๋อ
นั่น เฮ้ย ได้เป็นไปได้ไงดากี้เราชนะ
เอาเหรอ โอ้โห
เราฆ่าเจ๊ได้
ฆ่าได้ไงวะเนี่ย
ถ้าเจ๊เป็นใครมาแสดงตัวด้วยนะคะ
ใช่คนไทยป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เจ๊
ขวานเพชรมา
ไม่รู้อ่ะ น่าจะคนไทยมั้ง
จริงเหรอ
เว้ย ของเยอะเลย
โอ้เรานี่รออยู่ <laughs> รออยู่ล็อบบี้เลย โอเคไม่เป็นไรเราจะให้กำลังใจไออยู่นี่แหละ โนเลยไม่ได้สู้กันเลย
ตอน
เราติด
ตอนนี้ ไม่รู้เหลือกี่คน
เมื่อกี้นี่เสียดายติดเซ็นเซอร์แล้วก็กินไม่ทัน
อืม
ติดไฟตาย นี่ไง Ender Pros ว าย ที YouTuber เย่
เขาคนไทยหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เหมือนกันดิ ก็ต้อง จี จี ไว้ก่อนครับ จี จี ก่อน โอเคขณะนี้ก็เป็นกำลังใจให้ไอ
อีกหนึ่งนาที
จะเดทแมทแล้วโอ้ยจะได้เมื่อกี้ มือไปปิดเซ็นเซอร์อืม
ดากี้นี่มีปัญหากับเซนเซอร์ค่ะ ประจำ
อืมเอาออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเซ็ง
เอานี่แนะนำเลย เอาเทปกาวมาปิด
มันใช้ได้เหรอ
ไม่ได้ มัน มันมีอะไรมาปิดมันก็ มืด
อืม
อุ้ย เจอคน
เล่นแมทยัง บวกเลยไอ้บวกเลย ไหวไหม
บวกอยู่ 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 พี่อย่ากิน พี่
ใส่มันเลยไอ้ระหว่างที่มันกินนั่นแหละใส่มัน
นั่น เราฆ่าได้อีกแล้ว
อือหือไอ้ double kill ไปแล้ว <laughs> โอ้ยรู้สึกอายผู้หญิงแป๊บ
เห็นเห็นคนออกไว้ว่าที่เขาชื่อห้าสี่ห้าอะไรสักอย่าง เฮ้ย deathmatch แล้วดากี้
เดี๋ยวบอกนะ
เดท deathmatch เราจะ dead แทนแล้วเนี่ย
ใส่เลยไอ้
ฮะ
เข้าไปนี่กดรัวๆ
เราจะ dead ไหมเนี่ย เฮ้ยมันลุม มันลุม
เอาชิบหายแหละ
อย่าลุม อย่าลุมค่ะ อย่าลุมค่ะ
ไอ้ต้องรอดไอ้ไอ้คือความหวังของเราไอ้
อย่าลุมค่าน้อย อย่าลุมค่าน้อยเลย
ลุมเยอะๆเลยไม่ใช่ละ
<laughs> ดากี้นี่ให้กำลังใจเหรอ
เอาก็บอกอย่าลุมค่าน้อยไงลุมเยอะ
อืม ลุมใครอันนั้น ตายแล้วค่ะ
ๆตายแล้วเหรอ
ไม่รอด
โอ้กลับมาแล้วนะ
โอ้ยแต่ก็ยังดีอะได้ไปถึงเดทแมท
ใช่ได้คิวทั้งสองคนเรานี่ไม่ได้คิวใครเลย ไปเอาอีกสักรอบ <laughs> ยังไม่พอ
ติดลม
เออ
ใช่
แหมยังกระชักว่าวครับผมติดลมเลย <laughs> เอ้า มีแต่ วี ไอ พี only อะ เราต้องรอ
นี่ไง จอยเนี่ย
ไหนอะ อ๋อ มาละ ชึบ ทำไม อ๋อ แมปนี้ แมปอันตรายแห่งชาติ
มันอันตรายยังไง
มันวิ่ง วิ่งหนีไม่ทันไง แต่ก็ต้องน่าลองครับ มากับ
เฮ้ยดากี้มีม้าด้วย
ไหนอะ
อะไรเนี่ย โพนี่เนี่ย
ไหนอะ ไหนวะ
นี่ข้างๆเราอะ
ข้างๆไอ้เหรอ อ๋อ ที่เป็นสีรุ้งอะ
<laughs>
โปเกิล
อ๋อ มาเขามาไง
โปเกิล พี เอ็ม ซี อ๋อ
สกินนี่ทุกคนคือแบบสดใสกันมาก
ใช่ ก็กะจะวาดใหม่อยู่แต่ขี้เกียจ กี่นาทีเนี่ย สองนาทีครึ่งเลยเหรอ โหรีบเข้าเกิน ใครใจดีก็วาดวาด skin มาให้ได้นะฮะ ส่งมาทาง ทางไหนดีวะ ทางแฟนเพจก็ได้ อืม ทางหน้าแฟนเพจนะครับ โอเค แล้วไอ้อะ อยากได้ skin ไหม
หืม ไม่ skin ดั้งเดิมดี
<laughs>
skin น้องกบสีเหลือง <laughs> คือเป็นเอกลักษณ์ค่ะประจำตัว
น้องกบเหลือง โอ้แต่เสียดายวันนี้ไม่ได้ใส่มา เป็น
แต่แต่เราก็ยังนิยมสีเหลืองอยู่หัวเหลือง
อ่ะ สายเหลืองอย่างเงี้ย อืม เรารู้
เอ้ยไม่ใช่ วันนี้คือเราเป็นจอนชาวไร่
เรา <laughs> เป็นไอชาวไร่ ไอชาวสวน อืม เป็นญาติกัน
คือมันเข้ามากอะจอนชาวไร่มากับ เอ้ย ไอซ์ชาวไร่มากับดากี้
<laughs>
ใส่สูทแบบ
คนละ คนละ คนละอย่างกันเลย <laughs> โคตรเข้ากันเลย คนน้อยนะ อืม เอาจริง คนน้อยจริง ทุกทีนี่แบบ
น้อยกว่าจะเต็ม
เต็มเลยอ่ะ
ใช่
เมื่อวันก่อนยังเต็มอยู่เลย อืม
และดูเหมือนคนไทยจะน้อยลงเนาะ
สงสัยคนไทยเขาไปเล่น เอส จี ห้าห้า มั้ง เพราะเราตอนนี้เราเปลี่ยนเซิร์ฟไปเล่น ห้าห้า บ้างละ ก็สลับกันระหว่าง ห้าห้า กับ แปดหก เขาก็ย้ายไปตามเหมือนกัน จากที่
ย้ายไปตาม
จากที่เรามีเราคนเดียวนี่แบบ
อพยพ
อืม กลายเป็นแบบมีพอๆกับ แปดหก เลยแหละ มากกว่าด้วยซ้ำมั้งบางที
รู้จักการอพยพถิ่นฐานอะไรอย่างนี้
ใช่ <laughs> แบบ อ่า สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมทำให้เกิดการ
อืม
อพยพย้ายถิ่นฐานนะครับ ตามหลักชีววิทยา
นี่เล่นเกมแล้วได้ความรู้ค่ะ มันเกี่ยวไหมเนี่ย
<laughs> เอาเริ่มแล้วครับ เราต้อง อือหือ หย่อนตัวแบบรอดอ เยอะ อือหือ
อืม
วิ่งไปตรงกลาง
เรียนเรียนรอดอมารู้วิธีการในนี่
ปุ๊บ ก็ยังไม่ได้ฝึกนะ <laughs> ปุ๊บ โอ้ ไม่ได้เลยเลยครับ
ไม่ได้ เลยค่ะ
ไปทางทาง
เราเนี่ยไม่ได้
ทางนู้นดีกว่าปะ มาทางนี้ไอ้รีบเร็วรีบรีบ เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
เรียบเรียบ เรียบ
เอ้ามือ
เรียบเรียบอะไร
มือบังเลนเซอร์อีกแล้ว ชิบหายเลย ไอ้ ชิบหายแล้ว
กำลังตาม
เร็ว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  โอเค มาได้แล้วได้แล้ว โอ้ยมือ
อุ้ย
อุ้ย ใครใครตีใครตี
ใครตี หลัง
เร็วเร็ว ไอ้วิ่ง
ใครตี
วิ่งออกซ้าย ไอ้ วิ่งออกซ้าย
วิ่ง
นั่นแหละ อือหือ ตอนนี้ต้องเอวิ่งก่อน เพราะว่าอาวุธก็ไม่มี มีแต่ถังน้ำ จับถังน้ำฟาด
เอาเอาเอาถังน้ำคลุมหัว
โอ้ มีคนอยู่ทางนี้อีก อือหือ first kill เกิดขึ้นแล้ว โอ้โห ตอนนี้ต้องหลบหลีกเป็นนักบอลแล้วครับ อือหือ ต้องล็อกหลบ
เอาเร็วลบ
ตอนนี้ต้องล็อกหลบไว้ก่อน
ลบไป
ไอตามมาไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้ไม่มีใครตามแล้วใช่ไหม โอเค ไม่มี
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีใครตามแล้ว เราปลอดภัยแล้วในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังอันตรายอยู่ โอเคเรา
เขากำลังฆ่ากันอย่างแบบ ดุเดือดเลย
อืม ขึ้น คิวกันรัวๆเลยฮะ อ๋อ ตรงนี้เป็นหญิงหาด หญิงหาด
อุ้ยตรงนั้นมีกล่อง
สองกล่องนะ เฮ้ย มีกล่องเดียว อันนั้นเป็นกล่องคราฟ หรือเปล่า เอาไม่ใช่ แตงโม แม่งหลอกเรา คุณหลอกดาว ทางนู้น อ้าว กล่องอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่เห็นเลย นู่นอยู่ตรงนู้นน่ะ เราจะ ออกทะเลไปแตะขอบฟ้า เฮ้ย ข้างล่าง โอ้โห ข้างล่างก็มี ไอ้ ใต้น้ำอ่ะ เราต้อง
ดำน้ำลงไปเก็บ
ดำน้ำไปเอากล่อง โอ้โห โคตรลงทุน
<coughs> นี่นะคะเป็นวิธีการ
อื้อหือ แต่ของดีเยอะ
ดำน้ำที่ถูกวิธี
ทำไงครับผม เออ
คือแบบ ไม่ต้องใส่อะไรเลยใส่สูทลงไปดำ
อ่า นะฮะ เป็นความ Amazing ของเกม Minecraft เอ่อ มีกล่องอยู่ไหมเนี่ย เนี่ยเขาปัก เขาเอาโกสโตนไว้ไว้ในน้ำทำให้เรามองเห็นข้างล่างได้ โห คิดได้ไงวะเนี่ย อืม ทำดี ทำดี ตักน้ำได้ด้วย เชดเด้ เอา เอา ของหาย เอา บั๊ก
นี่เป็นบั๊กเป็นบั๊กอย่างหนึ่งนะคะของ Minecraft
ก็ไม่เชิงว่าบั๊กประมาณว่าเน็ตเราช้า อะไรเงี้ย
อืม
มันไอ้นั่นไม่ทันอะ เดี๋ยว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 ใจเย็นน้อง อย่าเพิ่งทักตอนนี้ พี่เล่นเซิร์ฟเวอร์เกมอยู่ โอเค ไป ไอซ์ไปไหนละ
มานี่ขึ้นบก
เราเราแป๊บนึงเราใส่เสื้อผ้าก่อน อ่า ไม่มีเสื้อ มีแต่กางเกง เจ็ดเด้ เอ้า ดาบหายอีก ดีมาก ต้องลง
หายทุกหายทุกอย่าง
กูต้องลง ต้องลงไปเอาใหม่ไหมเนี่ย เกลียดไปเอาแล้ว
ลงเลยลงเลย
ดูต้นทางนะ
ตอนนี้ไม่มีใคร
ไอ้ดูต้นทางดีๆนะครับ
ได้
โอเค ฮึบ ต้องดำน้ำอีกแล้ว เป็น
ดูต้นทางดีๆ
นัก
ถ้าเกิดมีใครมานี่เราหนี เราไม่ต้องบอกใช่ไหม
ดีมาก ไอ้ อืม ลองดิ เอ้า
<laughs> เป็น เป็นนั่นเซิร์ฟหลุด
หลุด หลุดเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ หลุด
เหมือนว่าเซิร์ฟมันรี
เซิร์ฟ restart นั่นเอง
โอเค ก็ถ้างั้นก็ปิดคลิปมันเลย
ใช่
<laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อุ๊ย ค่ะก็ถ่ายมานานแล้วเนี่ย
อืม โอเคนะครับ ล่ำลาคุณผู้ชมนะฮะ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ เช่นเคย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อุตส่าห์เล่นตั้งนาน